สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF106 EP นี้จะเป็น ep8 หลังจากที่เราถักตาม EP 7 นะคะ เราจะได้หน้าตาชิ้นงานออกมาแบบนี้ ตรงนี้เป็นชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหน้าคือที่เราคว่ำหน้าลงไป ทั้งซ้ายและขวาลักษณะดอกจะเหมือนกัน วิธีถักให้ย้อนกลับไปดู EP ที่ผ่านมานะคะ EP 7 จะมีการบอกว่าแต่ละแถวถักแบบไหน หลังจากที่เราถักตาม EP 7 เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาชิ้นงานเป็นแบบนี้ คว่ำหน้าชิ้นหน้าลง แล้วเราจะถักชิ้นหลัง เสื้อตัวนี้นะคะ คอข้างหน้าจะต่ำกว่าคอข้างหลัง เดี๋ยวเราจะถักชิ้นนี้ต่อนะคะ แถวนี้ มันจะมีทั้งหมด3แถวเหมือนกันค่ะ แถว1แถว2และแถวที่3แถวที่1เวลาเราถักนะคะ เราจะเชื่อมต่อ เพื่อปิดช่องว่างตรงนี้แล้วยาวมาเลยค่ะ เราจะเริ่มต่อจากขวามือก่อนนะคะ ดอกแรกที่จะลงคือดอกนี้ เนี่ยค่ะ ดอกนี้จะเป็นดอกที่เชื่อมต่อระหว่างข้างหน้ากับข้างหลัง เราจะลงที่ตำแหน่งตรงนี้ก่อนนะคะ เวลาเราต่อดอกที่เป็นงานด้านหลังเพื่อที่จะปิดงานนะคะ เราจะต้องระวังจุดที่เราจะต้องดูก็คือ อันนี้เป็นดอกที่มันจะเชื่อมต่อระหว่างข้างหน้ากับข้างหลังนะคะ ตรงที่เราใส่ marker ไว้เนี่ย ตอนที่เราถักชิ้นหน้าเราจะใส่ไว้1 2 3 4นะคะ พอมาถึงตรงนี้เวลาเราเริ่มถัก ตรงนี้เราจะยังไม่ถักค่ะ เดี๋ยวเราจะงง เราจะถักดอกนี้ก่อน ให้ดูตำแหน่งของดอกนี้นะคะ ลักษณะของดอกคือมันจะมาแปะอยู่ตรงนี้ แล้วเป็นลักษณะดอกสับวาง จุดที่มันจะเชื่อมต่อ มันจะเชื่อมต่อกับชิ้นหน้า ใช้2ห่วงนี้ค่ะ ดอกตรงนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมด6ห่วงนะ ให้ดูดีๆนะคะ ตรงนี้ที่ต้องระวัง ตรงนี้มันจะมี6ห่วงหรือ6กีบ2กีบตรงนี้ มันจะเอามาต่อกับดอกสุดท้าย นี่นะคะ2กีบนี้ แล้ว2กีบนี้2กีบฝั่งนี้2กีบฝั่งนี้ค่ะ มันจะต่อรวมตรงนี้คือ8กีบ เพื่อเป็นการต่อวน ดอกนี้นะคะ เวลามันต่อ มันจะใช้2 4 6 8 10ครบเลยนะคะ ใช้12เลยตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูดอกนี้ก่อน ดอกที่มันจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันกับดอกสีขาวเนี่ยค่ะ มันจะใช้ ตอนนี้มันมีอยู่6นะ มันจะใช้2ฝั่งทางนี้ก็ใช้2กีบ ฝั่งทางนี้ใช้2กีบ วิธีต่อแล้วไม่ให้เรางงกับจุดตรงนี้นะคะ ให้เราถักออกมาแบบนี้ เราถักออกมา2กีบ แล้วเราต่อตรงนี้ก่อน มุมที่1มุมที่2มุมที่3ไม่ถูกต่อ มันจะต่อมุมที่4วิธีต่อนะ ตรงนี้นะคะ มุมที่หนึ่งมุมที่สองต่อปกติก่อนค่ะ เวลาต่อใช้โซ่สี่เหมือนเดิม เวลาเราต่อดอกนะคะวางงานให้ถนัดมือ ดอกสีเขียวตรงนี้ มันจะเชื่อมต่อระหว่าง ด้านล่างเนี่ยเป็นด้านหน้านะคะอันนี้เป็นด้านหลังที่เรากำลังถักอยู่ ถักออกมาสองกีบ อันนี้กีบที่หนึ่งกีบที่สองนะคะกีบที่สามกีบที่สี่ต่อดอกนี้ กีบที่ห้ากีบที่หกต่อดอกนี้นะคะ แล้วอันนี้เป็นกีบที่7 8 9 10ไม่ถูกต่อ11 12มันจะมาต่อกับดอกที่อยู่ข้างหลัง ลักษณะดอกออกมาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้เวลาเราถัก จับงานให้ถนัดมือ เวลาจบงานมันจะไปชนกับ กีบที่อยู่ด้านหลังนะคะ ถ้าเรายังไม่ชัวร์ตรงนี้อย่าเพิ่งตัดไหม เนี่ยล็อกไว้ก่อนแล้วตัดอย่างนี้ อย่าเพิ่งเก็บเศษนะคะตัดไหมได้อย่าเพิ่งเก็บเศษ เพราะถ้าเราเก็บเศษเวลามีแก้ไขเราจะหาไม่เจอ อันนี้เป็นด้านหน้า อันนี้เป็นด้านหลังที่เราถักอยู่ ดอกนี้มันจะมาเชื่อมต่อสองอันถ้าดูทางนี้งงหมุนกลับมาเหมือนเดิม มันจะอยู่ตรงหัวไหล่ ดอกที่หนึ่งนะคะ ดอกที่มันจะเชื่อมต่อทั้งหมด6ด้านมันอยู่ตรงนี้ เป็นดอกที่เราใส่ marker จุดที่เราต้องระวังก็คือดอกที่เราใส่ marker นี่แหละค่ะทีนี้มาดูว่า มันต่อ ทั้งหมด6ด้านมันต่อยังไง ดอกนี้นะเดี๋ยวเราจะถักเข้าไป1ดอกอยู่ตรงนี้ ถ้าต่อไม่ให้งงนะคะต่อแบบนี้ก่อน ด้านที่1ด้านที่2 3 4 5แล้วก็6มันจะจบอยู่ในวงตรงนี้พอดีชิ้นตรงนี้จะเป็นชิ้นที่อยู่ตรงมุมแขนค่ะ อันนี้ต่อจากมุมแขนมา ต่อไปเป็นวิธีถักดอกตรงนี้นะคะเป็นปลายแขน ลักษณะของชิ้นงานออกมาจะเป็นแบบนี้ เกสรต่อไหมเข้าไปแล้วสอดเอาเข็มปัก cross stitch นะคะเก็บเศษมาเลย เราจะเริ่มต่อ โดยที่ไปต่อกับทางฝั่งนี้ก่อนที่ดอกสีขาวนี้ก่อนค่ะ ต่อวนเลยนะคะ ด้านที่หนึ่งด้านที่สอง 1 2 3 4 5แล้วก็6จับมุม แล้วเริ่มต่อปกติเลยค่ะ ดอกที่เราใส่ marker ทั้งหมดนะคะเป็นดอกที่เราต้องระวัง เพราะว่ามันเป็นดอกที่เชื่อมต่อ ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง อันนี้ด้านที่หนึ่งแล้วนะ วิธีต่อนะคะเราก็หมุนงาน เอาให้เราถนัด ด้านที่สอง ตรงนี้ ต่อด้านที่สองเข้ากับสีเขียวค่ะ ด้านที่สาม ด้านที่สี่ห้าแล้วก็หกต่อวนมาเลย ด้านที่สองนะ ต่อวนมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูตรงที่มันจบที่ดอกนี้ เราต่อมาสามด้านแล้วนะคะต่อไปด้านที่สี่ค่ะ หนึ่งสองสามด้านที่สี่อยู่กับสีเนื้อ ใช้โซ่สี่แทงดึงผ่านแล้วถักโซ่สี่นะคะเหมือนเดิมที่เราเคยต่อ เข้ามุมให้ถูกค่ะ โซ่สี่ หนึ่งสองสามสี่สี่ด้านแล้วนะคะ ด้านที่ห้า ตรงนี้จะอยู่ตรง ปลายแขนค่ะตรงหัวไหล่เรา หนึ่งสองสามสี่ ตอนนี้ห้าด้านแล้วนะคะ สองสามสี่ห้า กีบเรามีทั้งหมด12 กีบ สุดท้ายค่ะ โซ่สี่ มันจะมาเชื่อมต่อกับดอกนี้ เชื่อมต่อดอกนี้นะคะ การเชื่อมต่อตรงหัวไหล่นะถ้าเรายังไม่ชัวร์อย่าเพิ่งเก็บเศษค่ะ ตัดไหมได้เก็บเศษเอาตอนชัวร์สุด นี่ค่ะล็อกโซ่ ตัดไหม ดึงออกมาอย่าเพิ่งใช้เข็มสอดเก็บ เอาไว้ให้ชัวร์ก่อน ซ่อนปลายไหมเข้าไปข้างในเดี๋ยวเราค่อยเก็บทีหลังทีนี้เรามาดูแขน หลังจากที่เราเชื่อมต่อ ตรงนี้เป็นปลายแขนนะคะมันจะค่อยๆไล่ขึ้นมา แขนเสื้อเราจะเป็นแบบนี้ ถ้าเราต้องการปิดช่องโหว่ตรงนี้นะคะสองดอกนี้มันต้องเชื่อม นะคะ ถ้าเอาสองดอกนี้เชื่อมกันช่องโหว่จะหายไป ตรงนี้เราต้องแก้ วิธีแก้เดี๋ยวเราจะรื้อดอกนี้ออกแล้วเชื่อมต่อ ดอกที่มันมาปิด1 2 3 4 5 6ดอกสีส้มปิดทั้งหมด ดอกนี้นะคะ เราจะต้องเอามาเชื่อมกับ ดอกที่เป็นสีฟ้าเพื่อปิดช่องโหว่แบบนี้ แล้วแขนเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้แขนเสื้อ แขนเสื้อเรามันก็จะชนติด เรามาดูวิธีการแก้ไขตรงนี้ หลังจากที่ไอ้ดอกสองดอกนี้นะคะเราเก็บเศษไปแล้วทีนี้ถ้าเรารื้อเนี่ยเราต้องตัดเพื่อที่จะถักใหม่แล้วดอกนี้มันต้องวนมาเชื่อม มันจะต้องถูกเชื่อม1 2 3 4นะคะรื้อดอกไหนก็ได้ถ้าเราไม่รื้อ เราใช้ไหมสีเดียวกับดอกนี้ค่ะ ใช้เชื่อมต่อโดยการใช้เข็มปักคอสติช เย็บติด ห่วงที่มันจะเชื่อมต่อมันมีอยู่สองห่วง สองห่วงนี้นะ เราเอาเข็มปักคอสติชค่ะ ไล่งานขึ้นมา วิธีนี้เป็นวิธีแก้โดยการที่เราไม่ต้องรื้อดอก ถ้าเรารื้อดอกเราก็ใช้วิธี วนของเราปกตินะ กรณีที่ดอกเราเก็บไปแล้ว เชื่อมต่อมันจะเชื่อมแบบนี้ เราจับมันเชื่อมเหมือนกับตอนที่เราถักค่ะ เชื่อมกลีบที่หนึ่ง ด้านโชว์งานมันจะเหมือนกับเราถัก อันนี้เป็นด้านใน นะคะ จุดที่หนึ่ง แล้วเราก็เอาเข็มโครเชต์ไล่ลงมา ไล่ตามโซ่มา อันนี้บอกวิธีแก้โดยที่เราไม่ต้องรื้อดอก ไล่มาตามเส้นของโซ่ค่ะจนมาถึงโซ่ที่สองที่เราจะเชื่อม พาด ทำเหมือนกับตอนเราเชื่อมต่อดอก แบบนี้ แล้วเก็บเศษ วนกลับมา เอาเส้นที่เราเย็บตรงนี้ ซ่อนไปตรงเกสร ถ้าดอกนี้มีการแก้ไขนะคะ มุมแขนอีกข้างหนึ่งก็ต้องมีการแก้ไขเหมือนกัน เวลาเราต่อดอกที่มันเป็นดอกเล็กๆแบบนี้ค่ะ มันสามารถแก้ไขแบบนี้ได้ ด้านที่เป็นด้านโชว์งานมันก็จะเชื่อมต่อเหมือนกับตอนที่เราถัก ตรงนี้เราก็ซ่อนปลายได้เลย ตัดเศษได้เลยค่ะ ดูด้านโชว์งาน เราก็จะได้สองดอกนี้ถักต่อกันโดยที่เราไม่ต้องรื้อ ใช้วิธีเย็บติดนะคะ คอเสื้อนะคะที่เป็นแถวที่หนึ่งอันนี้นับเป็นแถวที่หนึ่งนะคอเสื้อมีสามแถวแถวหนึ่งแถวสองแถวสาม ของด้านหลังนะคะดอกที่ต้องระวังมีอยู่สาม คู่ที่หนึ่งก็คือ ตรงที่งานประกบกัน ตรงนี้ค่ะคู่นี้ เราต้องจับคู่นี้ประกบกันหรือถ้าเรางงนะคะทำเหมือนเดิมเริ่มตัวนี้ก่อน แล้วค่อยมาเติมตัวกลาง เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกฝั่งหนึ่งข้างซ้ายนะคะวิธีเดียวกัน มุมแขนซ้ายสุดนะคะสองดอกตรงนี้ ดอกริมมันจะต้องประกบกัน วิธีแก้มันจะต้องรื้อหนึ่งดอกค่ะเพื่อเอามาเชื่อมทีนี้ถ้าเราไม่รื้อ เราใช้วิธีเย็บ ถ้าเราจะเย็บติด เราจะต้องนับแบบนี้นะคะ1กับ2เนี่ยเอาไว้ไปเชื่อมต่อ3กับ4ตรงนี้ มันจะมาประกบคู่กับฝั่งทางนี้ค่ะ1 2ตรงนี้เอาไว้เชื่อมนะ คู่นี้กับคู่นี้ค่ะ ประกบคู่กัน ทีนี้เวลาเราเย็บ ดูตำแหน่งให้ถูกนะ แล้วขึ้นมาที่ ตัวที่4ก่อน สีชมพูนะ1 2 3 4ไล่ขึ้นมาเหมือนกันค่ะใช้วิธีเย็บติด เราเอาไหมไล่ขึ้นมาจนถึงตรงกลางโซ่ พอมาถึงกลางโซ่นะคะตรงตำแหน่งมันประกบกัน4กับ4ค่ะ1 2 3 4 1 2 3แล้วก็4เราจะต้องทำให้งานมันเหมือนกับตอนที่ เราถักโครเชต์ แล้วก็พลิกเข้ามาข้างใน ไล่ลงมาตามโซ่ เพื่อให้ไหมเส้นนี้ไปหาโซ่ตัวที่3อันนี้เป็นวิธีการแก้โดยที่เราไม่รื้องานค่ะ ไล่ขึ้นไป ตรงกลางของโซ่สีชมพู อันนี้เป็นโซ่ตัวที่3แล้วเชื่อมต่อ เราต้องทำให้เชื่อมต่อเหมือนกับตอนที่เราเช็คงานตรงนี้ให้ดีค่ะกลีบที่4ต่อกับกลีบที่4กลีบที่3ต่อกับกลีบที่3หลังจากต่อเสร็จแล้วนะคะ มันจะเหลือตรงนี้2กลีบฝั่งนี้2กลีบค่ะ แล้วเราก็วนกลับมาข้างใน มาเก็บเศษ อย่าให้งานบิดนะคะ จุดยากของแขนก็คือตรงริมเนี่ยค่ะที่มันเอาด้านหน้ากับด้านหลังต่อกัน แล้วเราก็ซ่อนปลายไปที่เกสร แทงไปข้างหน้าแล้วก็แทงย้อน ล็อกไหมค่ะ ตัดเศษได้เลย เราจะแก้โดยวิธีการรื้อแล้วถักก็ได้นะคะหรือจะใช้วิธีเย็บติดก็ได้ ตรงนี้เป็นมุมแขน ด้านซ้าย ที่จำนวนของแถวก็คือแถวที่4 1 2 3 4ตรงนี้เป็นดอกที่17นะคะ สองหลักตรงนี้มันจะต้องต่อกัน หลังจากนั้นเราจะต่อ ดอกนี้ก่อนก็ได้หรือจะต่อดอกสีเขียวก็ได้นะคะถ้าเราต่อดอกสีเขียวก็จะเป็นเหมือนกับการต่อ3ด้าน โดยที่ เวลามันต่อตรงนี้มันจะมี6กลีบ มันจะใช้2กลีบของสีเขียวตรงกลาง มาต่อกับ2กลีบนี้ และ2กลีบฝั่งนี้ค่ะสีเขียวมันก็จะเหลือ2กลีบไว้เพื่อปิดงาน พอเราเชื่อมต่อ2ดอกนี้เข้าด้วยกันเสร็จแล้วนะคะ ดอกที่เป็น จุดที่เป็น marker ตรงนี้ค่อยต่อทีหลังเดี๋ยวเราจะงงเรามาต่อตำแหน่งดอกที่มันตรงกับสีเขียวตัวนี้ สีเขียวมันจะมีอยู่ ทั้งหมด6กลีบนะคะมันจะใช้2กลีบของสีเขียว สีชมพู2กลีบทางนี้แล้วก็สีเขียวสะท้อนแสง2กลีบทางนี้ ต่อมุมไหนก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าต่อฝั่งนี้ก่อนเราจะไม่งง เข้าที่สีชมพูก่อนนะ ดอกนี้นะคะ เวลาเราจะเริ่มต่อ เราจะถักออกมาก่อน2กีบ กีบที่3กับกีบที่4ต่อตรงนี้ค่ะ5 6 7กับ8ไม่ถูกต่อ9กับ10ต่อกับดอกที่อยู่ข้างหน้า11กับ12มันจะเหลือฝั่งทางขวามือตรงนี้ทั้งหมด4กีบนะคะ ลักษณะของดอกออกมาจะเป็นแบบนี้ แล้วมันจะเหลือตรงช่องว่าง ช่องว่างตรงนี้เราจะถักดอกเพื่อปิดทั้งหมด6มุมเหมือนเดิมนะคะ เวลาเราปิดดอก6มุมตรงนี้ เราจะเริ่มจากมุมไหนก่อนก็ได้ค่ะ อันนี้ด้านที่1ด้าน2 3 4 5แล้วก็6มันจะปิดตรงนี้พอดี เพราะฉะนั้นเวลาเราต่อให้เราต่อดอกนี้ก่อนเราจะไม่งง ถ้าเราต่อดอกนี้เราจะงง แต่อย่าลืมแก้โดยการที่เย็บ2ชิ้นนี้ติดกันนะคะ ต่อดอกนี้ออกมาค่ะ เราจะต่อจากแขนเสื้อนะคะ เข้ามา หลังจากต่อเสร็จแล้ว ดอกสีแดงตรงนี้ค่ะ จะเป็นการต่อทั้งหมด6ด้าน มันจะมาปิดงานตรงหัวไหล่พอดี แล้วถ้าเราพับ อันนี้มันจะอยู่ตรงปลายแขน มันจะเป็นดอกพับครึ่ง ดอกสีแดงจะเป็นดอกที่ใช้ร่วมกันระหว่างด้านหน้ากับด้านหลัง ชิ้นที่เราถักอยู่ตรงนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหน้าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง สิ่งที่เราจะต้องทำต่อ หลังจากที่เราปิดงานหัวไหล่ทั้งสองข้างนะคะ ปลายแขนฝั่งทางซ้าย ปลายแขนฝั่งทางขวา หน้าตาเหมือนกันนะคะ เราต่อดอกปกติค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 แล้วก็12เป็นการต่อข้างหลังแถวที่1นะคะ แล้ว EP ต่อไปเราจะมาปิดงานส่วนที่ยากที่สุดของเสื้อตัวนี้ก็คือ2แถวสุดท้าย ด้านบน สำหรับการต่อแถวที่1ของด้านหลังตรงนี้นะคะ ให้เราต่อขวาสุดให้จบ แล้วเราก็มาต่อซ้ายสุด พอวางงานประกบกันแบบนี้เราจะเห็นส่วนที่เราต้องถักต่อ มันจะถักยาวออกมาเลยค่ะ ช่องทางติดต่อติดตามอ่านได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube เมธินีแฮนด์เมด ขอบคุณค่ะ